สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูซุปมะเขือยาว ทำง่ายอร่อยแซ่บมาก ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาต้มมะเขือยาวกันเลยครับ ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา และตามด้วยมะเขือยาว 1 ลูกหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ต้มมะเขือยาวให้สุกนิ่มเลยนะครับ มะเขือยาวสุกนิ่มแล้วนะครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำและนำไปหั่นเป็นเส้นๆเลยครับ หั่นมะเขือยาวเสร็จแล้วนะครับ พักไว้ก่อนแล้วไปคั่วพริกหอมกระเทียมกันต่อเลยครับ พริกจินดาแดง 6 เม็ด กระเทียมจีน 5 กีบ หอมแดง 5 หัว ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ และเปิดไฟอ่อนคั่วพริกหอมกระเทียมของเราให้สุกหอมเลยครับ คั่วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำซุปมะเขือยาวกันเลยครับ ตำพริกหอมกระเทียมคั่วแค่พอหยาบๆนะครับ ตำพริกหอมกระเทียมเข้ากันดีแล้วใส่มะเขือยาวลงไปเลยครับ น้ำปลาร้าต้มสุก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนชา ผงนัวเศษ1ส่วน4ช้อนชา มะนาว 1 ซีก ข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ในส่วนของรสชาติเพื่อนๆสามารถปรับปรุงได้ตามชอบได้เลยนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่ผักชีฝรั่งซอยกับต้นหอมซอยลงไปตามชอบเลยครับ แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยเสร็จแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับซุปมะเขือยาวสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับจะกินคู่กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวนะครับบอกเลยว่าอร่อยแซ่บนัวเข้ากันมากๆถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับหรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้